สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูหน่วยล่างเดินดีชน4สูตรนะ ก็ผมยังใช้สูตรเดิม3สูตรนะครับ ก็คือสูตร1สูตร2สูตร3นะครับงวดที่ผ่านมาผมใช้ชนแค่3สูตร ก็เข้าที่1เต็มๆนะครับ งวดนี้ผมจะใช้4สูตรท่านผู้ชมนะก็ เรามาติดตามกันว่าจะเด่นตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> เรามาดูหน่วยล่างเดินดีสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ใช้หน่วย3นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นหน่วย3หน่วย3คูณ2บวก9คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก3นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก94เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน สูตรนี้25งวดหลุดไป1งวดท่านผู้ชมนะย้ำนะ25งวดหลุด1งวดเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ นี่คืองวดที่หลุดท่านผู้ชมงวดที่หลุด32จากนั้นเดินยาวเลยท่านผู้ชมนะไม่หลุดซ้ำนะ เนี่ยครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่25ออก31เราให้เด่นที่7 8 9 0 1 3 6หลักหน่วยล่างมาที่1นะท่านผู้ชมก็ผ่านนะครับเป็นงวดที่25 25งวดหลุดไป1งวด หลุดช่วงนู้นท่านผู้ชมต้นงวดนู่นนะครับงวดที่5นู่น จากนั้นเดินยาวเลยท่านผู้ชมนะ20งวดเลยเดินยังไม่หลุดนะ7ตัวนะเรามาดูงวดนี้กันนะครับ สูตรหน่วย3คูณ2บวก9หน่วย3ก็คือ2 2 2เป็น4นะครับ2 2เป็น4บวก9คงที่4บวก9ได้3ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกก็คือ3บวกไปทีละ1แต้ม เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7บวก2 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น2นะครับ เด่น3 4 5 6 7 9 2นะครับ นี่เป็นสูตรที่1ท่านผู้ชมนะ เด่น3 4 5 6 7 9 2นะครับ เรามาดูสูตร ที่2กันนะครับ สูตรนี้ก็ ใช้แสน บวก10ล่างบวกหน่วยล่างผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก3บวก1บวก1ผมใช้สถิติงวดที่ออก94เป็นสถิติงวดแรกสูตรนี้ก็25งวดหลุดไป1งวดมาดูสถิติกันแล้วก็มาคำนวณ นี่คืองวดที่หลุดท่านผู้ชมหลุดประมาณกลางงวดนะจาก25นะ ก็จากนั้นมาก็เดินต่อไม่หลุดซ้ำนะครับสำหรับสูตรที่2นะ งวดที่ผ่านมาออก31เป็นงวดที่25ออก31หลักหน่วยก็คือ1แล้วให้เด่นที่8 9 1 2 5 6 7มาที่1ก็ถือว่าผ่านนะครับ25งวดหลุดแค่1งวด มาดูงวดที่26ท่านผู้ชมสูตรใช้แสนแสนก็คือ5 10ล่างก็คือ3หน่วยล่างก็คือ1นะ3บวก1ได้4อันนี้ก็ได้5 5บวก4ได้9เด่นตัวแรกท่านผู้ชม9บวก1แต้ม0บวก2ก็ได้2บวก1ได้3บวก3ได้6 6บวกทีละ1แต้มก็7 8เด่นหน่วยล่างสูตรที่2เด่น9 0 2 3 6 7 8เรามาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรที่3นี่ใช้พันบวก102คูณ2บวก5คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก2บวก2บวก1บวก1เช่นเดิมครับผมใช้สถิติงวดที่ออก94เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้25งวดหลุดไป1งวดท่านผู้ชม25หลุด1เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่25ออก31เราให้เด่นที่3 4 6 8 0 1 2มาที่1นะครับก็ ถือว่าผ่านนะครับ มาคำนวณงวดนี้กันพันบวก102คูณ2บวก5คงที่ พันก็คือ6นะ102 102ก็คือ0 0 2ได้0บวก5คงที่ 0บวก5ได้5นี่ก็ได้6 6บวก5ได้1เด่นตัวแรกท่านผู้ชมเด่น1บวก1ก็ได้2ทีนี้ก็บวกทีละ2แต้ม2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8บวก1ได้9ได้0ท่านผู้ชมนะ เด่นหน่วยล่างสูตรที่3เด่น1 2 4 6 8 9 0 1 2 4 6 8 9 0ท่านผู้ชมครับสูตร1สูตร2แล้วก็สูตร3หลักหน่วยทั้ง3สูตรเป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมานะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเข้า1เต็มๆนะ แต่ว่ามาดูงวดสูตรที่4นะครับ เรามาดูสูตรที่4สูตรนี้เป็นสูตรก็เป็นสูตรเดิมที่ผมเคยพักสูตรไว้ท่านผู้ชมแล้วก็ ผมเพิ่มเติมมาให้เป็นสูตรที่4นะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูกันหน่วยล่างสูตรที่4นะเป็นสูตรที่เพิ่มเติมมาให้นะ100บนบวก10บนบวกหน่วยบนคูณ3บวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก2บวก2บวก1นะครับ สูตรนี้ผมใช้สถิติงวดที่ออก38เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน สูตรนี้20งวดยังไม่หลุด20งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่20ออก31นะท่านผู้ชมเราให้เด่นที่1 2 3 5 7 9 0ก็หลักหน่วยก็คือ1ก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ20งวดยังไม่หลุดนะ มาดูงวดที่21งวดนี้กัน16กันยานะสูตร100บนบวก10บนบวกหน่วยบนคูณ3บวก2คงที่100บนก็คือ3 10บนก็คือ5หน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ6 6 3 18บวก2คงที่8บวก2ได้0 3บวก5ได้8 8บวก0ก็ได้8นะครับเด่นเท่าแรก8 9 0บวกทีละ2ก็2 4 6แล้วก็บวก1ก็7เด่น8 9 0 2 4 6 7 8 9 0 2 4 6 7ท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อนะสูตรนี้ยังไม่หลุด20งวดนะครับ ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่21สำหรับหน่วยล่างเดินดี4ตัวสูตรที่4นะ ทีนี้เรามาจับชนกันผมจับชนให้เลยท่านผู้ชม เรามาดูหน่วยล่าง3สูตรเดิมก่อนท่านผู้ชมนะ3สูตรเดิมนะ สูตร1สูตร2สูตร3 3 4 5 6 7 9 2 9 0 2 3 6 7 8 1 2 4 6 8 9 0ทั้ง3สูตรชนที่6 2 6 9ท่านผู้ชมนะ2 6 9นะ2 6 9นะชน3ตัวก็คือ2 6 9นี่เป็น3สูตรเดิมนะ ทีนี้เรามาดูชน4สูตรนะครับเป็นสูตรที่4นี่เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้มาอีก1สูตร เพราะฉะนั้นก็จะเป็น4สูตรท่านผู้ชม หน่วยล่าง ชน4สูตรนะครับสูตร1สูตร2สูตร3เป็นสูตรเดิมสูตร4เป็นสูตรที่เพิ่มเติมมาให้8 9 0 2 4 6 7เอาทั้ง4สูตรนี้ชนกันท่านผู้ชมนะ ผมชนให้แล้วชนที่2 6 9ท่านผู้ชม2 6 9นี่ชนกัน4สูตรนะ2 6 9นี่ชนกัน4สูตรก็คือ2 6 9ตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชมนะ ชน3สูตรก็2 6 9อันนี้พอเพิ่มสูตรมาให้อีก1สูตรก็ชน2 6 9แต่ท่านผู้ชม มันก็จะมีตัวสำรองนะผมจะมีตัวรองไว้ให้อีก ชุดหนึ่งก็คือชน3สูตรก็คือ0 4 7 8นะชน3สูตรในจำนวน4สูตรนี่นะเป็นตัวรองนะชนที่0 4 7 8ต้องบอก FC ก่อนว่ามันไม่เยอะนะเอาดับมาตัดนี่เหลือ 1-2 ตัวเท่านั้นนะครับ สำหรับหลักหน่วยงวดนี้นะเหลือ 1-2 ตัวเท่านั้นนะย้ำนะดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ อยากให้ FC เน้นตัวชน4สูตรเป็นหลัก ตัวรองก็คือ4ตัวนี้ เอาดับทั้งดับหน่วยล่างกับดับล่างมาตัดแล้วจะเหลือแค่ 1-2 ตัวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นหลัก10ก็ตามเนี่ยครับ นี่เป็น10ล่างที่ผมลงไปให้นะ3สูตรเดิมชน0 3 4สูตรเหลือ3ตัวเดียวผมก็มีตัวรองให้ดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะท่านผู้ชมติดดับเยอะมากพวกนี้ ก็เหลือ1-2 ตัวเท่านั้นนะ วันสรุปผมจะ มาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับขอไปดูเลขดับแม่นๆก่อนเพราะว่างวดที่ผ่านมาดับล่างเอาไม่อยู่นะ นี่ก็เป็น เด่นหน่วยล่างผมจะใช้4สูตรนะท่านผู้ชมเพราะมันมีตัวสำรองอยู่ผมจะใช้ตัวสำรองด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ FC นะเก็บข้อมูลไว้แล้วก็นำไปพิจารณานะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเอาหลายๆข้อมูลจากหลายๆที่แล้วก็จากสูตรของท่านมา พิจารณาให้รอบคอบให้ละเอียดแล้วค่อยตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นเพียงผู้ให้ แนวทางเท่านั้น นี่ก็เป็นเด่นหน่วยล่างเดินดีชน 4 สูตร ผมจะยึด 4 สูตรเป็นหลักนะครับ ชนที่ 4 สูตรก็คือ 2 6 9 รอง 0 4 7 8 นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำดับ 10 ล่างมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ